รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
อำเภอเมืองลพบุรีจัดโครงการพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล และแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนระดับหมู่บ้าน ประจำปีงบประมาณ 2568 เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 18 กรกฎาคม พศ 2568 ณ หอประชุมอำเภอเมือง ได้มีพิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล และแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในระดับหมู่บ้าน โดยมีนายรัชพล ธุรพันธ์ นายอำเภอเมืองลพบุรีให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและคณะกรรมการหมู่บ้าน จากทุกพื้นที่ในอำเภอเมืองลพบุรีเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง ทั้งนี้นางสาวนงนุช ชัยยนต์ ปลัดปกครองป้องกันอำเภอเมืองเป็นผู้กล่าวรายงาน โดยอำเภอเมืองลพบุรีมีเขตปกครองทั้งหมด 22 ตำบล 216 หมู่บ้าน มีคณะกรรมการหมู่บ้านรวมทั้งสิ้น 2,621 คน การจัดโครงการดังกล่าวเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถของคณะกรรมการหมู่บ้าน ในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล และแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ อำเภอเมืองลพบุรีจึงได้จัดโครงการอบรมนี้ขึ้นจำนวน 4 รุ่น รุ่นละ 650-700 คน ระหว่างวันที่ 15-18 กรกฎาคม พศ 2568 ณ หอประชุมอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่และอำนาจของกรรมการหมู่บ้านให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อสร้างการรับรู้และเพิ่มทักษะในการสื่อสารนโยบายของรัฐบาลสู่ประชาชน เพื่อส่งเสริมทักษะในการวางแผนการบริหารจัดการและการมีส่วนร่วมของประชาชนในระดับฐานราก โครงการนี้นับเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาองค์กรปกครองในระดับหมู่บ้าน ให้สามารถทำงานเชิงรุกและใกล้ชิดกับประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น หลังจากเสร็จพิธี นายรัชพล ธุรพันธ์ นายอำเภอเมืองลพบุรี ได้ตรวจเยี่ยมและฟังบรรยายสรุปผลงานของกรรมการหมู่บ้านในแต่ละตำบลที่นำมาแสดงผลงานที่ได้ดำเนินการมาแสดงอีกด้วย